โอ้โห chapter สุดท้ายแล้วฮะ chapter ที่หก และเจ้าหนู คลิกไม่ได้ โอ้ กลายเป็นก้อนดำๆไปแล้ว ไม่รอด อันนี้คือสายไฟขาดขาดสินะ ต้องต่อสายไฟ ต่อด้วยอะไร โอ้ อันนี้อะ มันขาดอะดิ เออ อันนี้ช่วยไม่ได้แล้ว อืม อันนี้อะไรอะ เห็นจุดเยอะแล้วตาลายเลยตอนนี้ ไม่ได้แฮะ อะ เหมือนกดแล้วผีเสื้อจะบินออกมา ก็ไม่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวแฮะ อันนี้ต้องหาความเชื่อมโยงก่อน เพ้น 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 ของที่เราได้มีกล่องด้วยนี่หว่า เปิด เปิด เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ลากไม่ได้ โอเค อืม นี่อะไร นี่ก็เปิดไม่ได้ <laughs> เปิดอะไรไม่ได้เลย โอ้ย พัง ทำไมเสามันพังขนาดนี้เนี่ย ล็อกเกอร์ นี่เก็บได้ไหม เก็บได้ หกเจ็ดแปดเก้า โอ้ย ผู้หญิงตาย โอ้โห ตายจริงฮะ ออกข่าวด้วย โอ้ย เปิดไม่ได้ โอเค อันนี้ก็ต้องงัด เราต้องไปงัดอะไรสักอย่าง งัดนี่ปะ ไม่ใช่ งัดนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ งัดอันนี้ เออ สวย ได้ล็อกเกอร์เก้ามา เก้า เอ้ย หกเหรอ โอเค เข้าใจว่าเป็นเก้า เอ่อ ถัง ถังรองน้ำมันไม่ใช่ ถังรองอะไร เอาถังมาใส่นี่ ไม่ใช่ ถังตักน้ำ ต้องมีแคร้งว่ะ เนี่ยผมว่า เอาละสิ หาแคร้งจากไหนวะเนี่ย อ่ะ งัด โอเค มีอะไรอยู่อีกอะ ต้องหาอะไรหย่อนดิ โอ้โห อืม งัดอะไรได้อีก อ้าว นี่ ไม่ใช่ หรือว่าจุ่ม จุ่ม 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 ไม่ใช่จุดไฟเหรอ นั่นไง หรือว่าจะเอาน้ำมันมาใช้อะไร ไม่มี ได้อะไรมา เก็บถังไฟไม่ได้ อืม โอ้ย น่าจะ puzzle นี้แหละ นะ อ๋อ มันย้ายได้ โอ้ย นึกว่ากดเฉยๆ บ้า โอ้โห ได้ <laughs> ได้สักที โห โคตรนาน มาติดตรงนี้นานมาก จริง นึกไม่ออกเลย เห็นปุ่มเยอะๆแล้วตาลาย เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไร trigger อะไร trigger ขึ้นมา เอ้า มีอะไรเปลี่ยนวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย อะ มีผีเสื้อลงมา โอ้ จำได้นะผีเสื้อเนี่ย
Remember.
ยังไงต่อ
Please help me.
ได้โปรดช่วยด้วย
U F
ต้องหา เอ่อ ทำพีซของคุณแม่ เอ้า คืนชีพเหรอ สุดจัดแล้ว เอ่อ อันนี้เอาไปไขอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ คือลืมไปหมดแล้ว ว่ามีเกมมีอะไรบ้างอะ ไม่ใช่แฮะ คือติดตรงนี้โคตรนานอะ โอ้โห ติดประมาณแบบครึ่งชั่วโมง <laughs> นานที่สุดละ นะ ตั้งแต่เล่นเกม puzzle มา ปกตินี่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนี่คือจบละ อันนี้คือติดแบบ สามสิบ นาที โอ้ my god เอ่อ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ ถูกละ เอ้า กดผิด เออ อุ้ย <laughs> ยืดได้ด้วย เพี้ย เพี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วหมุนได้ สามารถหมุนหัวนมได้ โอ้ my god เอ่อ ไม่รู้ความเชื่อมโยงเลย อ่า หกสี่หนึ่ง เป็นรหัสที่เอาไปใส่อะไร อะ ได้เทปมาฮะ เทปนี่มาพันสายไฟอะดิ ได้ปะ โอ้ได้ด้วยของจริงของเท่ เออ เทปของเท่นี่ แล้วก็อันนี้เอามาใช้อันนี้เออไม่ใช่ ลองเปิดไปก่อนแล้วกัน โอเค ถ้าตรงขึ้นมาอ๋อตรงขึ้นมาจากนี้ โอ้ โอ้เป็นอย่างงี้นี่เองมันมาเปิดฝั่งนี้ได้นี่หว่าไม่ต้องรอให้ครบ โถ่เอ้ย โอเคได้ น้ำเต็มๆมาแล้วน้ำชุ่มๆน้ำชุ่มๆเอามาทำอะไรวะเอามาราดไอ้นี่เหรอ เออเอาไว้เป็นไงล่ะตื่นกลัวหรือยัง
That tickles.
ตัวนั่น
Mm. That tickles.
ตัวไหนวะ ตัวนั้นคือตัวไหน ตักน้ำเข้ามาเออ สาดเข้าไปอีก
Mm.
เอา
That tickles.
<laughs> สาดไม่ได้เหรอ เออ ได้ถังน้ำมาเอามาดับไฟโอเค เพี้ยเข้าไป เออไอรอนอ๋อได้ลวดมาโอ้โหเราใช้เราใช้ ไม่สามารถใช้คลิปเป็นลวดได้ โอ้โหโอเค ได้เวลาแล้ว เอ่อ ขึ้น โอ้โหขึ้นอีก ประมาณนี้ละมั้ง อ๋อ คลิปไฟนอล ไม่ใช่ก็คลิปก็ยังไม่มีประโยชน์อีกอยู่ดี งั้นดูสายก่อนนะว่าสายต่อไปไหนได้ อ๋อออกซ้ายก่อนแล้วกันถ้างั้นอันนี้ออกซ้ายก่อน โอเคมานี่ ได้เวลาละโดนอืม เออโอ้ย <laughs> โหลนเลยพูดยัง
It's starting to hurt a little.
โอ้ยมันเริ่มจะเจ็บขึ้น สักนิดนึงแล้วนะ
It's starting to hurt a little.
นิดนึงอย่างนั้นเหรอ อ่ะเอานี่
It's starting to hurt a little.
อันนี้ป้ายป้าย อ่ะจบแล้วเหรอแค่เนี้ยนะ ไม่เห็นได้อะไรเลยไม่เห็นมี อะไรเปลี่ยนเลยนอกจาก
It's starting to hurt a little.
หมวกไฮ
It's starting to hurt a little.
เดี๋ยวนะ หมวกกับหัวนม มันเกี่ยวกันหรือเปล่า <laughs> มันเกี่ยวกันหรือเปล่าอ่ะ แต่มันดูดูออกยากมากเลยอ่ะ มันดูยากจังวะ เออแล้วอะไรมัน ชี้ไปไหนอะไม่น่า
It's starting to hurt a little.
ใช่วะผมว่า ผมว่าไม่น่าใช่ เอาน้ำ เอาน้ำไปอีก สาดเข้าไปเอาไม่ได้
It's starting to hurt a little.
มีอะไรเปลี่ยน อืม ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย เคลียร์ดิ เอานี้จิ้มไม่ได้ ยังไม่เจอความเปลี่ยนแปลงอยู่ดีอะช็อตเพื่ออะไรวะ ช็อตเพื่ออะไรในเมื่อไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไร
It's starting to hurt a little.
ทำไมมันเหมือนมันซูมออกได้เลย เออ อ๋อ ซูมออกได้ก็เท่านั้นอะไม่รู้ซูมไปทำไม
It's starting to hurt a little.
อันนี้ก็เลขอะไรไม่รู้ฮะ เลขที่ยังไม่รู้ว่าเอาไปใส่อะไร
It's starting to hurt a little.
อะ นี่มึงเจอกูนี่
Ooh. Could you stop doing that?
เฮ้ย ทำไมเธอถึงทำอะไรแบบนั้น
Could you stop doing that?
นี่อ่ะเอาไปที หนึ่ง
Could you stop doing that?
อืม ต้องหายข้างหนึ่งว่ะ อืม
Could you stop doing that?
เอ้ย นายหยุดทำแบบนั้นได้ไหม <laughs>
Could you stop doing that?
เออ แล้วเอาคืนไม่ได้ด้วยดิ คือแบบห้อยไปแล้วอ่ะ เอาคืนไม่ได้ ลองช็อตอีกที หรือเปล่า ไม่ใช่ ช็อตไปแล้วดิ อืม อะ โอ้ท่อปะโท อ๋อปะโทอะไรล่ะ เทน้ำให้เต็มท่อแค่นั้นเอง โอ้โห อืม โดน โดนนี่นี่
Oh.
<laughs>
Enough! I'll tell you now.
พอแล้ว บอกแล้ว
The key is behind the hand of the dead woman.
เอ่อ กุญแจอยู่ข้างหลังมือของผู้หญิงที่ ตาย
The key is behind the hand of the dead
เอ่อ ข้างหลังของผู้หญิงที่ตาย นี่ปะ อ๋อ ได้แล้วฮะ ไฟนอล อ่าแปดมา อุ้ย รหัส โอ้รหัส เอ่อ น่าจะเกี่ยวกับ อ่า รอยสักละมั้ง น่าจะเดานะ น่าจะเกี่ยวกับรอยสัก อ่ะ เดี๋ยว โอเค อันนี้ขึ้น โอเค สวย ติดแล้ว เอ่อ หมานกเรือต้นไม้ หมานกเรือต้นไม้ นี่ป่ะ หมาสี่ นก นกอะไรวะ ไม่ใช่ละ นกอันไหนห้าเหรอ ห้าเก้า หมานก อันนี้อาหารหมา อาหารนกอย่างนี้เหรอ อาหารนกคือผีเสื้อเหรอห้าสอง หมานกห้าสองเก้าเรือต้นไม้ ห้าสองเก้าห้า ห้าสองเก้าห้าเหรอ ลองดิเดาเดา ห้า สอง เก้าแล้วก็ห้า โอ้โห เดี๋ยวนะ หมานก เรือต้นไม้ก็สี่ก็ไม่ถูกอยู่ดีนี่หว่า หมาเหรอ หมาสี่นกนกควรเป็นอะไรอ่ะผีเสื้อก็สองป่ะ เรือก็เป็นสมอเรือ ก็เก้าก็ถูกแล้ว ต้นไม้ก็เป็นดอกไม้ก็คู่กันก็ห้า หรือว่าไม่ใช่อะ โอเค หนึ่ง หนึ่งฮะ มันคือหนึ่งเว้ย เดี๋ยวผมให้ดูใครมันจะไปตรัสรู้ว่าไอ้ก้อนเนี้ยคืออะไร อาหารนก อาหารนก นี่ก้อนอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้โอ้โห ซีดเลยผมนี่ปวดหัวเลย เอาไป อ่าอันเดิมหรือเปล่า สวย กุกกักกุกกักกุกกัก หมุนเข้าไป การเวลาเดินหน้าจนแตกออกเป็น บ่ายสองสิบห้าดิ บ่ายสองสิบห้าฮะ final ยัง
U one
เอ้ยคุณพบมันแล้ว
S M
ได้เวลาแล้ว ได้ไปสู่สุคติสักที
S S U one A
ใช่เปล่าวะ เวลาที่ไปสู่สุคติ
U one A
เอาน้ำเอาตะขอ วาดรูปไม่ใช่
S M leave this place.
เปิดประตูแล้ว แล้วไงต่อ ได้เวลาออกแล้ว แต่กดไกลก็ไม่ออกแฮะ
U one A
ลืมทำอะไรอ่ะ
S M leave this place.
เอ้า นี่ไง เข้าไปแล้ว เออ what what เมื่อกี้กดแทบตาย ไม่เกิดอะไรขึ้น จู่ๆจะเกิดก็เกิด โอ้โห ตอนแรกกะว่าจะไม่ถึงสองชั่วโมง ก็ถึงจนได้ อัดมาประมาณ สองชั่วโมงสามสิบ สองชั่วโมงครึ่งเลย โอ้โห เกินจากที่คาดไปแบบเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะ <laughs> มาติดตรง quest สุดท้ายนี่แหละ ว่าหัวเริ่มตึงๆเลย ยังมีต่ออีกเหรอ โอเคฮะ โว้วยังมีต่อจริง ยังไม่จบ สามชั่วโมงไปเลยยาวๆ โอ้โห เก็บผีเสื้อมา ตรงนี้หน้าแรกไม่มีอะไรเลย ไปขวาก่อนแล้วกัน ไม่เจออะไรเหมือนกัน อ่ะ ก็กดอะไรไม่ได้แฮะ จบแล้วเหรอ
This is where I belong.
เอ่อนี่ที่ฉันควรจะอยู่
I
ฉันจำได้แล้วต้นไม้ต้นนี้
remember now the three Lu yan you
มองข้างหลัง
Lu yan you.
มองข้างหลัง อะ ต้นไม้ต้นนี้ โอ้ ชวบออกมา นี่เป็นแม่ แม่ตอนสาวนี่
Finally, you have found me.
ในที่สุดเธอก็เจอ ฉันสักที
I belong to the lake now.
โอ้ย ฉันอยู่ที่เดอะเลค แล้วตอนนี้
My past and future self.
อ่า อดีตแล้วก็อนาคตของฉัน
My daughter, I know she can live another life.
ลูกสาวของฉัน ฉันรู้ว่าเธอมี อีกชีวิตหนึ่ง
She can still blossom.
เธอสามารถเบ่งบานได้
This is how I left the other world.
นี่คือวิธี นี่คือทำไมที่ฉัน เอ่อ หนีจาก โลกเหรอ
An old woman.
แล้วก็ เอ่อ
But I belong to the lake now.
หญิงแก่ แต่ว่าฉันก็อยู่ที่เดอะเลคแล้ว
I am enlightened, a tree among others. Help my daughter.
ช่วย อ่าช่วยลูกสาวฉัน
She can still blossom.
เธอสามารถเบ่งบานได้ จบยัง จบยัง อ่าฮะ อ่าฮะ โว้ว
Will I ever know? Where'd she go? Where'd she go?
คืนชีพ
Finally, I can see the blossom.
ในที่สุดฉันก็ อ่า เบ่งบานสักทีนะ
My mother, I know she's here for me.
อ่า แม่ฉันรู้ว่า โอ้ยเดี๋ยวอ่าน
I can live another life without sorrow.
ไม่ทัน I can lie another lie อ๋อโอเค
The lake belongs to me.
อ่า the lake
My dear Harvey, take the train and find your own future.
เดี๋ยวขึ้นซ้ำให้แล้วกัน <laughs> อ่านไม่ทันจริงๆ ขออภัยฮะ จบแล้วเหรอ โอ้ย จบของจริงแล้วคราวนี้ เรียบร้อย โอ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Underground Blossom นะฮะ แหม มาตึงช่วงท้ายๆนะ ประมาณ puzzle สุดท้ายเนี่ย ตึงมาก เพราะว่า puzzle ที่ หนึ่งถึงห้าเนี่ย chapter ที่หนึ่งถึงห้าเนี่ย ชิลนะ ใช่ไหม อ่า puzzle ที่ห้าจะมีติดนิดนึง puzzle ที่หกนี่ติดยาวเลยนะ เพราะว่าแบบความเชื่อมโยงอะไรแบบหาไม่เจอกันเลยทีเดียว หาความเชื่อมโยงไม่เจอเลยนะ ส่วน part ที่ห้าก็มาติดอะไรโง่ๆอย่างแบบไม่ได้ปล่อยเมาส์แค่เนี้ย คือถ้าปล่อยเมาส์ก็คือจบไปตั้งนานแล้ว แต่แบบเขี่ยไปเขี่ยมาเฮียทำไมไม่ผ่านไม่ได้วะ ทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อ ไม่ได้ปล่อยเมาส์ โอ้โห ตายน้ำตื้นจัด นะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมนะ กดติดตาม กดไลค์ กดติดตามเอาไว้นะ อัพคลิปใหม่ทุกวันเจอกันแน่นอน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย